ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แอปลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนี้กลุ่มไหนที่จะได้สิทธิ์ลงทะเบียนก่อนมาดูกันนะครับ ล่าสุดรัฐบาลได้มีการอัปเดตว่าเตรียมที่จะใช้แอปพลิเคชันในการลงทะเบียนนะครับ ในโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทสำหรับกลุ่มที่จะได้ลงทะเบียนก่อนคือกลุ่มที่เป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับ โดยจะเปิดให้ลงแอปพลิเคชันนี้นะครับ ลงทะเบียนเมื่อวันที่ ประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ดังนั้น ร้านค้าร้านไหนที่ต้องการเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็เตรียมตัวละกันกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ได้ลงทะเบียนแน่นอน ส่วนจะเป็นแอปพลิเคชันไหนนั้นนะครับ ตอนนี้รัฐบาลกำลังเตรียมสรุปคาดว่าจะรู้ชื่อประมาณสิ้นเดือนตุลาคมนี้แน่นอนนะครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่ไม่ได้มีร้านค้าแต่อยากเข้าร่วมลงทะเบียนเนี่ย เดี๋ยวสตางค์จะติดตามต่อว่าในส่วนของคนทั่วไปเนี่ยจะได้สิทธิ์เลยไหม หรือว่าจะต้องลงทะเบียนต้องรอรัฐบาลประกาศอีกทีจะไปตามข่าวให้นะครับ อยากดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ